น้อง African Grey ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์คองโกนะครับจะตัวใหญ่นี่น้องสามารถพูดได้นะครับ พูดได้เชื่องบินอิสระได้นะครับ ปล่อยบินอิสระได้
เยอะเลยอ่ะ
น้องหงส์หยกฮอลแลนด์ก็เป็นสีหวานๆมีสีม่วงด้วย
ค่ะ
อันนี้จะมีสีม่วงด้วย
ม่วงเนาะ ค่ะสวยเลย
ใช่ สีหวานๆเลยใช่ครับ
ให้ขอบตานะสีสวยค่ะ
กระแสกำลังมาครับระเบิดตอนนี้ของขาดตลาดอีก
ค่ะ อ่า
เป็นนกพิราบคาบูชิน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกที่เราจับคู่ไว้แล้ว เป็นตัวผู้กับตัวเมียเลย
สวยอ่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์มีนบุรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี้ก็เป็นน้อง African Grey ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์คองโกนะครับจะตัวใหญ่ ไม่ใช่ทินเน่
ค่ะ
ถ้าทินเน่มันจะตัวจะเป็นสีดำหน้าสีดำ
เกเขามีกี่สายพันธุ์นะ
ที่ผมรู้มีอยู่แค่สอง
อ่า
มีทินเน่ทินเน่จะเป็นตัวดำ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น African Grey คองโกสายพันธุ์คองโก
กินเหรอลูกนะ
อันนี้เป็นน้องตัวผู้ครับ
ค่ะเช็คเพศแล้วนะ
ไม่ดูจากสีได้เลยครับ
อ๋อดูจากสีเลย
ถ้าตัวผู้จะออกดำตัวเมียจะออกสีเทาอ่อนครับ
ค่ะ
อันนี้จะอายุประมาณ 45 วันถึง 50 วันครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ป้อนอยู่ประมาณ 4 มื้อครับ มื้อละ 30 ซีซี
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ราคาเปิดอยู่ที่หน้าร้านอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นน้องอิเล็กตัสครับ อันนี้จะเป็นเพศผู้
ค่ะ
อายุก็อยู่ประมาณ 45 วันครับ 45 วันถึง 50 วัน
ค่ะ
อันนี้จะเป็นวอตเมลี่ครับ
<laughs> สวยๆเลย ค่ะ
อันนี้ก็ป้อนอยู่ 4 มื้อเหมือนเท่ากับน้องเกครับ
ค่ะ
มื้อหนึ่งตอนนี้ตัวนี้กินอยู่ 20 ซีซีครับ
ไซส์พอๆกับเกเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไซส์เดียวกันไซส์ไล่กัน
อ่าค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
น้องอิเล็กตัสตัวนี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ 7,500 ครับ
ค่ะ อิเล็กตัสก็แยกเพศโดยสี
แยกเพศด้วยสีครับตัวผู้จะเป็นสีเขียว
ค่ะ
ตัวเมียจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็จะแยกออกมาอีกพันหนึ่งก็จะเป็นพันหางเหลืองครับ
ค่ะ อ่า
พันหางเหลืองจะราคาแพงกว่า
แพงกว่า
ครับผม
ค่ะ
นี่น้องสามารถพูดได้นะครับ พูดได้เชื่องบินอิสระได้นะครับ ปล่อยบินอิสระได้ แต่ว่าก็ต้องรับการฝึกฝนก่อนนะครับ
ค่ะ ต้องได้รับการฝึกนะ
ใช่ครับอยู่ดีๆปล่อยเลยก็ไปเลยครับ แนบครับ
<laughs> ค่ะ African Grey ก็ฉลาดเหมือนกันเนาะเก่งพูดเก่งเหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันครับ African Grey มันพูดเก่งอยู่แล้วครับ ความจำดี
อ่า ค่ะฉลาดใช่ไหมเราอะเกย์อะฮะ
มันก็สามารถปล่อยบินได้เหมือนกัน
อ่า เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูม lovebird cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เรามีปักตะกร้าแล้วก็แนบลิงก์ไว้ให้ค่ะ ลิงก์สามารถกดดูที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้อง sun conure ครับ มี sun conure แล้วก็มี
ค่ะ
green cheek ครับ green cheek ก็จะเป็นสี blue normal แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น crimson ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นน้อง sun น้อง sun นี่ยังไม่ได้ตรวจเพศนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีช่วงอายุก็ประมาณ 40 วัน แล้วก็จะมีเป็น 50 วันครับ
ค่ะ
50-60 วัน ก็ประมาณ 2 เดือนครับ จะเป็นรุ่นใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังป้อนเสริมอยู่ครับ เราก็ยังป้อนเสริมอยู่ ก็ถ้าเป็น blue green cheek blue normal เนี่ยครับหน้าร้านก็เปิดอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วน crimson ตัวน้อยเนี่ยก็เปิดอยู่ที่ 1,800 ครับ
อ๋อ crimson
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็น้อง sun เนี่ยก็จะมี 2 ราคา ก็เป็นไซส์เล็กเนี่ยก็คือตัวละ 2,800 ครับ
ค่ะ
ส่วนไซส์โตนั่นก็ราคา 3,000 บาทครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจเพศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้อง cockatiel ครับ
ค่ะ
น้อง cockatiel จะเป็นสี lutino สีเหลืองเนี่ยครับ lutino
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี cinnamon
ค่ะ
แล้วก็เป็น pearl มุกครับ
อ่าเพอร์มุก
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs>
normal มุก pearl มุก
ค่ะ
ก็ตอนนี้น้องอายุประมาณ 40 วันนะครับ 40 วันถึง
ค่ะ
45 วัน ก็ยังป้อนอยู่นะครับ เป็นไซส์ป้อน
ค่ะ
ป้อน 3 มื้อคือขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ไซส์นี้ก็จะเริ่มหัดแทะ millet spray อาหารไข่ผงได้นะครับ ถ้าเป็น lutino สีเหลืองเนี่ยเราอยู่ที่หน้าร้านอยู่ที่ 800 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็น normal สี cinnamon สีมุก นกมุก normal เนี่ยก็อยู่หน้าร้านตัวละ 600 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้องหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
น้องหงส์หยกฮอลแลนด์ก็จะเป็นสีหวานๆมีสีม่วงด้วย
ค่ะ
อันนี้จะมีสีม่วงด้วย
ม่วงนะ ค่ะ สวยเลย
ใช่อันนี้ไปสอนเชื่องได้นะครับ ปล่อยบินอิสระได้สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเสียงดังมากนะครับ
ค่ะ
น้องก็จะเลี้ยงตัวเดียวก็จะไม่ค่อยร้องเท่าไหร่
ค่ะ
จะเชื่องง่ายครับป้อนเก่งแล้วครับ พวกนี้กินเก่งแล้ว
ป้อนกี่มื้อคะเนี่ยไซส์เนี้ย
ตอนนี้ป้อนอยู่4 มื้อครับ
ค่ะ
มี4 มื้อ
กำลังเชื่องเชื่องเลยนะตามมือ
ใช่มีฮอลแลนด์แล้วก็มีหงส์หยกอังกฤษอยู่2 ตัวครับ
ค่ะ อ๋อมีอังกฤษอยู่สองเหรอ
มีอังกฤษอยู่2 ตัวครับ อยู่ซุกอยู่ด้านใน
ค่ะ อ่า
นี่ป้อนอยู่4มื้อครับมื้อหนึ่งก็ประมาณ5 cc ครับ
ค่ะ
5 cc แล้วก็วาง millet spray อาหารไข่ผงให้เขาแทะได้ครับ
ค่ะ
เพิ่มให้เขาอ้วน ถ้าเป็นสีหวานๆเนี่ยครับเราขายอยู่ตัวละ200 บาทครับ
สีนี้เหรอครับ
ใช่ครับพวกสี rainbow สีม่วง
ค่ะ
สี spangle ม่วง
อันนี้คือ spangle เหรอครับ
ตัวข้างในนู่นครับ
โอเค
spangle ม่วงครับ
อ๋อเนี่ยตัวเนี้ยเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้จะติด rainbow ด้วย
ค่ะ
ติดเคลือบเหลือง นะครับน้องม่วง
น้องม่วง น้องม่วงเท่าไหร่อ่ะ
น้องม่วงตัว200ครับมีอยู่2ตัวครับ
ค่ะ อ่า
ลูกป้อนหงส์หยกอังกฤษมีอยู่ 2ตัวเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ อ๋อ สีเดียวกันเลยนะ
ใช่จะเป็นสีเทาหัวขาวเนี่ยครับ
ค่ะอ๋อ
อีกตัวนึงก็จะเป็นเทาเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ถ้าเป็น
หลบเก่ง
อืมครับ
เนี่ยอยู่นี่อะค่ะ
ตัวนี้ครับ
มาอยู่กับน้อง
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
สีอังกฤษตัวละ600 บาทครับ
ค่ะ <laughs>
ใช่ ตอนนี้ก็จะมีไม่ขาดนะครับลูกป้อนหงส์หยกเพราะว่าเริ่มที่บ้านเริ่มออก
ค่ะ ค่ะ
เยอะแล้วครับ
ออกเยอะแล้วนะ
ใช่ครับเข้าระบบแล้วครับ
ค่ะ
ทั้งลูกป้อนทั้งนกโตครับ
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยขาดนะครับที่ร้าน อันนี้จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสาย spangle ม่วงพวกเหลือบ rainbow นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น fallow ตาแดง
ค่ะ
fallow ตาแดงนกชุดนี้ก็จะเป็นนก อายุประมาณ7เดือนครับ7 ถึง 8 เดือน
ค่ะ
เริ่มที่จะใกล้จะผสมพันธุ์ได้แล้ว อันนี้ก็จะมีราคาอยู่อันนี้ตัวละ300 บาทนะครับ จะราคาเท่ากัน fallow ก็จะเป็นพวก
ค่ะ
spangle สีเข้ม
ค่ะ
ๆอันนี้ก็ตัวละ300 บาทครับ
สวยๆเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรงครับเป็นสาย fallow ครับ
ค่ะ
เป็น fallow ตาแดงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกวัยรุ่นเกือบจะเป็นนกโตแล้วครับก็ประมาณ 6-7 เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
ชุดนี้ก็ตัวละ300 บาทเหมือนกันครับ สีหวานๆหน่อยชุดนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
หงส์หยกฮอลแลนด์อันนี้ก็จะเป็นนกวัยรุ่น
ค่ะ
ก็อายุประมาณ 5-6 เดือนครับ สีจมูกเริ่มเห็นชัดแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เราขายหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ120 บาทครับ ตัวละ120 บาทมีให้เลือกทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดนะ
มีตลอดครับ
ค่ะ
ก็อีกหน่อยจะหงส์หยกจะไม่ขาดแล้วครับเพราะว่าเริ่มเก็บทำเองแล้วครับ
อ่า ตอนแรกหงส์หยกขาดอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หงส์หยกก็ขาดอะพี่ถ้ามีช่วงเทศกาลงานวัดอะไรเยอะๆนี่ก็หงส์หยกก็จะไปก่อนครับ
เขาราคาถูกอะนะ
ใช่ราคาไม่แพงครับ
ค่ะอ่า
ราคาไม่เกิน300 400รอลูกค้า
ค่ะ ซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายครับ
ค่ะ
ครับเลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
ตัวเมียจะเป็นลูติโน่หน้าแดงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีพาสเทล หน้าปูน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคู่กันครับ คู่ตัวผู้กับตัวเมียครับ เป็นนกโตพร้อมทำแล้ว
ค่ะ
เป็นนกโตพร้อมทำ นี่ครับ
คู่ละเท่าไหร่นะคะ
คู่นี้เปิดอยู่ที่ 2,000 บาทครับ
ค่ะ
2,000 บาทสีหวานๆเลย
ไม่ขอบตานะ สีสวย
ใช่ครับ
ค่ะ
กระแสกำลังมาครับเลิฟเบิร์ดตอนนี้ของขาดตลาดอีก
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
ไม่มีขอบตาคู่นี้เป็นนกพ่อแม่ครับ
ค่ะ
เคยให้ลูกแล้ว
ค่ะ
คู่นี้ก็ 2,000 บาทครับ
อ๋อเคยให้ลูกแล้ว ยังเชื่องเหรอ ตามอ่ะ โอ้โอ้โอ้
มันตัวเหลืองนี่มันค่อนข้างจะเชื่องหน่อย ไม่รู้ว่าเชื่องหรือว่าดุ
อ๋อ
<laughs> เอามือเข้าไปก็วิ่งหาเลย
<laughs> อ่าอ่าว่าไงฮะเราอ่ะดุไหม โอ้คู่ละเท่าไหร่นะ
คู่ละ 2,000 ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกคู่กันครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย ก็จะเป็นตัวซ้ายนี่จะเป็น แบบธรรมดานะครับ ส่วนตัวขวานี่จะเป็น
ค่ะ
parblue ครับ
ค่ะ
parblue นี่จะเป็นตัวออกสีเหลืองๆฟ้าๆครับ อันนี้ก็เป็นนกโตทำได้เลยครับ แขวนรังทำได้เลย
ค่ะ
คู่นี้ก็เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตานะครับ
ค่ะ
แบบมีขอบตา ตัวเหลืองหัวแดงนี่จะเป็นลูติโน่นะครับ
ค่ะ
เป็นเขาเรียก double yellow นะครับ double yellow ส่วนข้างล่างจะเป็น pastel yellow อันนี้คู่กันผู้เมีย
ค่ะ
อันนี้นกพร้อมทำได้เลย แขวนรังได้เลยนะครับ คู่นี้ก็เปิดไว้ที่ 1,200 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวก double yellow ตอนนี้ก็จะราคาดีหน่อยเพราะว่าลูกค้าชอบสีเหลืองๆออกแนวแบบนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีพื้นสีอะไรก็ ช่วงนี้ขายยากหน่อย ถ้าเหลืองๆนี่จะไปก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตานะครับ
ค่ะ
อันนี้จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ จะเป็น แบบมีขอบตา นี่นกอายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับ เริ่มจะ ถ้าแขวนรังนี่ก็เริ่มจะตีรังได้แล้วครับ
ค่ะ
ถ้าคู่แบบนี้สีธรรมดาก็คู่ละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขอบตาเหมือนกันครับ เป็นแบบมีขอบตา อันนี้จะเป็น โคบอลหัวดำคู่กับ สี pied mauve นะครับ pied ฟ้า blue ถ้าแบบนี้ก็คู่ละ
ค่ะ
1,000 บาทเหมือนกันครับ เป็นนกโตนะครับ จับคู่ไว้ให้แล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งคู่ครับ เป็นเลิฟเบิร์ด แบบไม่มีขอบตานะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นนกหน้ากากหนึ่งตัว แล้วก็นกเป็นนกหัวครอบหนึ่งตัวครับ หัวครอบนี่หัวครอบแดง opaline อะครับ
ค่ะ
ถ้าคู่แบบนี้ก็คู่ละ900 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว forpus นะครับ นกแก้วจิ๋ว
ค่ะ
อันนี้ก็ จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะเป็นตัวซ้าย ตัวเมียจะเป็นตัวขวาจะเป็น mauve
ค่ะ
ถ้า forpus เนี่ยก็ราคาเริ่มต้น ถ้าจับเป็นคู่ก็คู่ละ800 บาทครับ
ค่ะ
คู่ละ800 บาทนี่จะมีหลายคู่อยู่นะครับ มีให้ลูกค้าเลือกหลายคู่ อันนี้ก็เป็นนกแก้ว forpus ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราจับคู่ไว้ให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าคู่แบบนี้ก็ราคาอยู่ที่800 บาทครับ800 บาทนี่ก็มีหลายคู่นะครับ มีอยู่ 4-5 คู่ให้ลูกค้าเลือกได้ อันนี้ก็เป็นนกแก้ว forpus เหมือนกันครับ สีสวยอะครับ สีใช่ ตัวขวานี่จะเป็นโคบอลนะครับ ตัวเมียตัวซ้ายก็จะเป็นสี mauve สีดำนะครับ สีดำเทา อันนี้นกโตครับ พร้อมผสมพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
คู่นี้คู่ละ800 บาทครับ
คู่ละ 800
ใช่ครับคู่ละ800ครับ อันนี้ก็จะไปเป็นสี dilute turquoise นะครับ จะเป็นนกแก้ว
ค่ะ
forpus นะครับ สีก็จะออกละมุนละมุนหวานๆหน่อย อันนี้คู่กันครับ ตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าสีแบบนี้ก็ เปิดหน้าร้านอยู่ที่คู่ละ1,000 บาทครับ
คู่ละ1,000
ครับผมถ้าเป็นสีหวานสี pied
ค่ะ
ก็จะราคาเริ่มต้นที่1,000 บาท
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ไม่มีขอบตานะครับ
ค่ะ ค่ะสวยเลยอ่ะ
ใช่ ตัวผู้จะเป็นตัวซ้ายครับ ตัวเป็น pied ม่วง
ค่ะ
ตัวเมียจะเป็นตัวด้านขวาครับ จะเป็นสีออก turquoise หน่อยครับ
สีเขาออกเขียวๆอ่ะ
ใช่ออก turquoise เหลือบๆสีหวานนะครับ
อ่า สวยนะ ค่ะ
คู่นี้ก็เปิดอยู่ที่2,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวยนะ
ใช่เป็นนกโตด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
ตัวเมียจะสวยมาก
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนก finch zebra ครับ
ค่ะ
เป็นนก finch zebra จะมีพวกแก้มส้ม แก้มดำ แล้วก็ตัวสีขาวครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตครับ ใกล้ที่จะผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ก็มีให้เลือกพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ zebra
ค่ะ
ไม่ค่อยขาดแล้วช่วงนี้ ถ้าเป็นสีดำธรรมดาเนี่ยครับ ก็ตัวละ130 บาทครับ
ค่ะ
ส่วนสีขาวก็ตัวละ200 บาทครับ ตัวผู้จะมีแก้มมีลายที่หน้าอก เยอะๆ
ค่ะ
ส่วนตัวเมียจะเป็นสีโล้นๆสีโทนเดียวเกือบทั้งตัวครับ จะไม่ค่อยมีลาย ดูง่ายครับเพาะพันธุ์ง่ายด้วย
ค่ะ
ออกลูกเยอะ
ออกลูกทั้งปีไหมคะ
ออกตลอดนะครับ
ออกตลอดเนาะ
ใช่ครับคอกนึงก็3ตัว4ตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเพาะไว้สัก5คู่10คู่นี่ลูกมาส่งทีก็ 30-40 ตัวได้นะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะเป็นนกพิราบนะครับจะเป็นนกพิราบคาบูชิน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกที่เราจับคู่ไว้แล้วเป็นตัวผู้กับตัวเมียเลย
สวยอ่ะ
ใช่ครับ สีสันเขาจะ
นะ
สะดุดตาดีครับ
ค่ะ ตัวทางขวาที่ตัดดำเยอะๆนั่นตัวผู้ไหม
นั่นตัวผู้ครับ
นะ
ส่วนตัวซ้ายจะเป็นตัวเมีย
ค่ะ อันนี้จับคู่ไว้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
จับคู่ไว้
อ่า
ก็มีอยู่4คู่นะครับมีคู่ขาวล้วนก็มี
ค่ะ อ๋อมีหลายสี
ใช่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
ถ้าเป็นนกพิราบนี่หน้าร้านขายอยู่คู่ละ900 บาทครับ
ค่ะ
ใช่แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถลดได้อีกนิดนึงครับ
ค่ะ ที่ราบอย่างนี้เขาก็คือให้ไข่สองฟองไหม
ไข่2ฟองครับ
สองฟอง
เบสิกเลย2ฟองครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะต้องมีซื้อชามเป็นชามให้เขาออกไข่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเป็นนกพิราบคาบูชินเหมือนกันจะเป็นสีขาวล้วน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับ สีขาวล้วนสวยนะครับ
นี่ล้วนเลยขาวล้วนเลยค่ะ
ใช่ ปากเขาจะไม่ยาวนะครับปากเขาจะเหมือนนกแก้วนะครับ
อ๋อใช่ปากสั้น
ลองสังเกตที่ปาก ถ้าเป็นนกพิราบทั่วไปปากมันจะยาว
ๆค่ะ
อันนี้ปากมันจะ เหมือนนกตระกูลปากขอปากก็จะงอลง
ค่ะ อ่า
เนี่ยครับ
ค่ะ
น่ารักนะ
ค่ะ <laughs>
น่ารัก
อายุเขาเท่าไหร่กันแล้วนะ
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ1ขวบครับ
แล้วเขาเริ่มที่จะผสมพันธุ์หรือยัง
ประมาณ1ขวบก็เริ่มแล้วนะครับ
อ๋อเริ่มแล้วนะ
ถ้าจริงๆถ้าเรามีชามให้เขาออกไข่เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะไข่แล้วเพราะว่าคู่นี้ผสมกันแล้ว
ค่ะอ๋อมีเริ่มผสมกันแล้วค่ะ
ใช่พอนี้เราจับเป็นคู่คู่ไว้เนี่ยนกมันรักกันมันก็จะขึ้นผสมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
คู่ละ900 บาทเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเป็นนกพิราบคาบูชินเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหนิ่งสวยเลยลูก
ใช่ จะยืนเฉยๆเหมือนตุ๊กตา ขนขายาวปิดขาหมดเลย
<laughs> ค่ะ
ใช่เลี้ยงรวมกับนกพิราบหางแพนก็ได้นะ
ค่ะ
จริงๆก็อยู่ในตระกูลเดียวกัน นกพิราบเหมือนกันอยู่กันได้ อันนี้
อายุเท่ากันเลยใช่ไหม
ใช่ครับชุดนี้ผมได้มา4คู่ครับ
พอๆกัน อ่า
4คู่ก็จะเป็นนกไซส์ จะผสมพันธุ์ได้หมดเลย
ค่ะโอ้ยยืนนิ่งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะตัวใหญ่ๆเลยนะอันเนี้ย
อ้วนๆสวยๆอันนี้ก็ราคาคู่ละ900เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่4คู่ครับมาเลือกได้ครับถ้าลูกค้าสนใจ
ค่ะ
ก็มาดูก่อนได้ครับ
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนเดิม
ส่งได้ครับรถตู้รถไฟรถทัวร์ไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะส่งได้ทุกจังหวัด
ได้ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ภาคถ้าเริ่มต้นค่าส่งเนี่ยถ้าภาคกลางก็อยู่ที่300 บาท
ค่ะ
ส่วนภาค ภาคอีสานภาคเหนืออะไรเงี้ยครับถ้าภาคเหนือก็จะเริ่มต้นที่400 บาท400 500ครับ แล้วก็ภาคใต้นี่สตาร์ทเริ่มต้นที่700 บาท
ค่ะ
ถ้าเกาะสมุยก็900 บาท 1,000 อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้า อยากรู้ค่าขนส่งก็ทักมาสอบถามดูก่อนได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกครับเป็นนกหงส์หยกอันนี้เราคัดไว้
ค่ะ สวย
เป็นพวกสีพวกสายประกวดนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกสีหวาน นะครับจะมีให้เลือกเยอะนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ลูกค้าคลิปที่แล้วมาก็เลือกไปหลายตัวอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> VIP
ใช่
ค่ะ
ก็ไม่ถึงกับ VIP มากแต่ ก็ผมก็ว่าสวยกว่าธรรมดาครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยรวมๆแล้ว
นี่เป็นนกโตแล้วครับจมูกเข้มหมดแล้วครับ
อ่า
นี่นกโตหมดแล้วครับอันนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
7-8 เดือนได้หมดแล้วครับ
ราคาอยู่ที่
อันนี้เราขายตัวละ500ครับ
500นะ
ครับผม
ค่ะตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่
ใช่ครับ อันนี้เป็นนกแก้ว crimson นะครับ
ๆค่ะ
นกแก้ว crimson ก็ นี่ครับมาเลยเล่นกล้องหน่อย
<laughs> ว่าไง
ตัวนี้มันโตมาจากลูกป้อนนะครับ
อ๋อเข้าหา
มันก็ยังมีความเชื่องอยู่ครับ
โอ้เชื่องเหรอลูกนะ
ใช่น้องตัวนี้น้องเป็นเพศผู้ครับ
ค่ะ
crimson นี่สัญลักษณ์ของเขาก็คือหน้าท้องจะสีแดงเข้ม
ค่ะ
หัวจะดำ อันนี้เราถ้าอันนี้เราขายอยู่ตัวละ 4,000 บาทครับ
ค่ะ
น้องอายุ1 ปีครับ1 ปีแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็น green cheek นะครับสี blue เข้ม ตัวนี้จะเป็น blue yellow side หน้าท้องก็จะขาวถ้าเป็น blue normal เนี่ยตัวจะสีดำ
ค่ะ
ใต้ท้องจะเป็นสีดำสีน้ำเงินเข้มนะครับ อันนี้ตรวจเพศแล้วครับเป็นตัวผู้ทั้งคู่ อันนี้เราขายอยู่ตัวละ 5,500 นะครับพร้อมใบตรวจเพศนะครับ
ค่ะ
น้องอายุประมาณ1 ปีครับ
ค่ะ
1 ปี
1 ปี
ครับผม
ค่ะ
สวยๆเลย อันนี้จะเป็นนกแก้ว green cheek นะครับจะเป็นสี pineapple
ค่ะ
เป็นสี pineapple นี้จะเป็นนกโตแล้วครับ เป็นนกโตนกอายุประมาณ1 ขวบนะครับ ใกล้ที่จะผสมพันธุ์ได้ อันนี้เราเหลือแต่ตัวผู้นะครับ
ค่ะ
เหลือตัวผู้อันนี้ตัวละ
โอ้ เยอะเลย
1,500 บาทนะครับพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ อ๋อเพศเมียไม่ค่อยมีเหรอ
ถ้าพวกนี้พอมีตัวเมียมา มันมีลูกค้าที่เขารอผมจับคู่ให้อยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
ก็ไปเลย ก็พอมีตัวเมียมาก็จับคู่แล้วก็ไปเลย
อ่า ค่ะ
หน้าร้าน
เพศเมียเขาจะมีน้อยกว่าเหรอ
จริงๆมันก็แล้วแต่ช่วงฤดูอากาศนะ
อ๋อ
ถ้าอากาศดีๆถ้าอย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยตัวเมียจะออกเยอะถ้าหน้าร้อนเนี่ยตัวผู้ออกเยอะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ใช่
แต่ว่านี้ลูกค้าก็รอตัวเมียจากทางไอซ์อยู่เหมือนกันสั่งจองไว้
ใช่ก็ลูกค้าสั่งไว้เพราะว่าเราประกบคู่ให้ถ้านกอายุดีๆเนี่ยเราประกบคู่ให้ปุ๊บลูกค้าไปเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
2-3 เดือนออกลูกแล้ว
อ๋อได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเศษตัวเมียเนี่ยถ้าอยากจะได้เนี่ยบางทีมันมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ่า
มันก็ยังอยู่ที่ร้านแต่ถ้าพอหลุดจากเสาร์อาทิตย์ปุ๊บผมก็จะประกบคู่ส่งให้ลูกค้าเลย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ หรือว่ายังไงก็ลูกค้าก็สนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้ครับ
ติดต่อไว้ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกแก้ว green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสี yellow side ครับ จะเป็นสี yellow side
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นนกอายุประมาณ1 ขวบเหมือนกันครับ ชุดเดียวกับ pineapple ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหลือแต่ตัวผู้ครับ
เอาตัวผู้อีก <laughs> เหลือเยอะเลยตัวผู้ค่ะ
ครับผมเหลือแต่ตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
yellow side ก็ราคา 1,500 บาทครับ พร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
ก็มีใบตรวจเพศให้ด้วย เพราะบางทีการจับตะเกียบหรือว่าอะไรแบบนี้มันก็อาจจะไม่ 100%
ไม่ ค่อยชัวร์เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกแก้ว sun conure ครับ
ค่ะ
จะเป็นนกที่โตมาจากลูกป้อนแล้วเราก็ตรวจเพศ
ค่ะ
มาครับ
<laughs>
ใช่
จะเข้าหา
มันก็ยังมีความเชื่องอยู่ยังเดินหาคนอยู่
โอ้อยากหาคน
ใช่ครับ
เนี่ยมาแล้วทั้งคู่เลย
ใช่ อันนี้คู่นี้ก็เป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับ
<laughs>
ร้านนี้นิยมตัวผู้เหลือเกินครับ <laughs> มีแต่ตัวผู้
ขายแต่ตัวผู้
ใช่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ไปทางนู้นลูกปะ
น้องอายุประมาณ 4-5 เดือนครับ
ค่ะ
4-5 เดือน
แหมมีตัวป่วนแล้วเนี่ย
ใช่
ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้พร้อมใบตรวจเพศนะครับ ตัวละ 3,500 บาทครับ
ค่ะเป็นเพศผู้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ นกคู่ยังพอมีมาบ้างไหม
มีครับก็ลูก
โตพร้อมทำอ่ะ
ค้าสั่งก็หาให้ได้ครับ
ค่ะราคาเท่าไหร่อะคะถ้าเป็นนกคู่โตพร้อมทำ sun conure
พร้อมทำถ้าเป็นแบบธรรมดาธรรมดาก็คู่ละ12,000ครับ
ค่ะ
ถ้ามีติดพายหรือว่าติดแดงหน่อยก็จะเป็น13,000ครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตพร้อมทำได้เลยนะครับ เป็นนกคู่กันอยู่แล้วครับ
คู่กัน อ่า
เป็นนกคู่กันอยู่แล้ว นกอายุประมาณ3 ปีครับ
ค่ะ
3 ปี คู่นี้ก็เปิดหน้าร้านอยู่ที่ 15,000 บาทครับ อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
นกแก้ว ringneck อันนี้คู่นี้ก็อายุประมาณ3 ขวบครับ
ค่ะ
พร้อมทำได้เลยนะครับฤดูกาลนี้หนาวมาเร็วอาจจะได้ลูกเร็วนะครับ
ค่ะสีอะไรกับอะไรนะข้างใน
คู่นี้จะเป็นสีลูติโน่ครับ สีเหลืองคู่กับสีฟ้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เหลืองบังเต็มเลยลูกฟ้าไม่ได้ออกกล้องเลยลูก
ใช่ สีเหลืองนี่เหมือนจะเป็นนกที่โตมาจากลูกป้อนนะครับมันก็มีความเชื่อง
<laughs> ค่ะ ฟ้ามาแล้วค่ะ
ฟ้ามาแล้ว สีฟ้าจะเป็นตัวเมียครับ
อ๋อคู่กัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้
คู่นี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
คู่นี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ 16,000 บาทครับ
แยกไหมคะ
แยกได้ครับ แต่ตัวผู้จะแพงกว่า
แยกได้ ค่ะ <laughs> มาแล้วเต็มเลยเนี่ย
เพราะว่า ringneck ตัวผู้มันหาค่อนข้างจะยากครับ
ค่ะ
พอมีเขาก็ไม่ค่อยขายกัน อันนี้เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ cockatiel
เป็นนกโตพร้อมทำนะครับ เป็นออกแนวสไตล์มุก normal มุกเพอร์มีแก้มกับไม่มีแก้มนะครับ
ค่ะ อ่า
นะครับ
อันนี้ก็เป็นคู่กันเหรอหรือว่ายังไง
คู่กันครับ
ค่ะ
เราจับคู่ให้ลูกค้าใหม่ครับนกมันมาจากต่างบ้านกัน
แล้ว อ๋อ ค่ะ
เราจับคู่แมทคู่ให้ใหม่
<laughs> หายไปละตัวหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ตัวที่อยู่หน้ากล้องนี่จะเป็นตัวเมียครับ
ค่ะ
ส่วนตัวผู้นี่จะเป็นแบบไม่มีแก้มนะครับ
ค่ะอ๋อ
เป็น white face มุกไม่มีแก้ม
ค่ะ
นะครับ
เออสวยอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับก็ ลวดลายเหมือนหินอ่อนนะครับ
อ่าสวยเลย
ใช่
ค่ะแล้วการได้ลูกเขาล่ะ
เป็นสีดั้งเดิม ได้ลูกก็ออกได้ทั้งหลายได้หลายแบบนะครับ
ค่ะ
ได้ normal ธรรมดาได้ normal pearl เหมือนตัวพ่อแล้วก็เหมือนแม่
อ่าค่ะ
ถ้าเลือดดีๆก็ออกสามารถออกได้เป็น pied normal pied มุกเงี้ยได้ครับ
อืมค่ะอันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะ
คู่นี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่ 1,500 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็นสี albino ตัวซ้ายนะครับ albino ตัวขวาก็จะเป็น pied normal มุก
ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์แบบไม่มีแก้มนะครับจะเป็นนกโตพร้อมทำ นกโตพร้อมทำครับอันนี้ก็ราคาอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทครับ
ค่ะ แยกได้
แยกตัวผู้ตัวเมียได้ครับ
ค่ะ
ก็ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ บอกพ่อค้าได้ครับ
ค่ะ
ราคาก็คุยกันนะครับราคาคุยกันใหม่ อันนี้ก็เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมี
มีเหลืองด้วย
เหลือง lutino แล้วก็มีเป็น pied มุก pied normal
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกมีนกวัยรุ่นกับนกโตครับ
ค่ะ
พอดีกรงไม่พอใส่ก็เลยใส่รวมไปก่อน
อ๋อรวมกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทนะครับ
ค่ะ
นกวัยรุ่นนี่ก็จะอยู่อายุประมาณ6 เดือนครับส่วนนกโตก็1
ค่ะ
ปีครับ อันนี้ชุดนี้เพิ่งมาก็เลยยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ
ราคาเท่ากันใช่ไหมคะ
ราคาเท่ากันครับตัวละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
สีพวกนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
มีเข้ามาเรื่อยๆเราก็ลูกค้าอยากได้ตัวผู้ตัวเมียก็สามารถบอกได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็นสี white face normal นะครับ
ค่ะ
จะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีแก้มนะครับ จะเป็นแก้มขาว
ไม่มีแก้มแก้มขาว
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่ตัวผู้
ค่ะ
อันนี้ก็เราขายอยู่ที่ตัวละ700 บาทครับ
ค่ะ
ตัว700 บาท จะเป็นนกอายุประมาณ1 ปีครับ เป็นนกสีเต็มหมดแล้วครับ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นนกสีเต็มแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ลอกสีจากนี้แหละครับ
ค่ะ ร้านเปิดวันอะไรบ้างนะคะ
ทางร้านของผมก็คือเปิด วันพฤหัสวันศุกร์ครับ เปิดตั้งแต่หลังเที่ยงถึง6
ค่ะ
โมงเย็นครับ
ค่ะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับ ก็ ลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 096-925-1815 ครับ
ค่ะ
เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ โทรมาไม่รับก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ
ค่ะ